Sourcing Society และ Environment ทำร้านอาหารด้วยความเคารพธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
อืม
อาจจะมองว่าบ้าแล้วโลกสวย จริง ๆ มันมีร้านเยอะมากในตลาดที่เขาพูดเรื่องตรงนี้แล้วกลายเป็นจุดขาย บ้านไร่ไออรุณ สร้างบ้านทีละหลัง โดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเป็นพวกไม้ไผ่อะไรทั้งหลายที่ปลูกทดแทนได้ The Yacht Hotel ให้พนักงานทำงานแค่อาทิตย์ละ 4 วัน ที่เหลือให้หยุดไปใช้ชีวิต Fishmonger เป็นเขาขาย Fish and Chip อะแต่ว่าเขาเน้นปลาไทย
อา
จับโดยประมงเรือเล็ก Early BKK เขาเอาขวดแก้วอะมาทำเป็นผนังอาคาร ซึ่งความยั่งยืนผมว่าวันหนึ่งอะจะกลายเป็นจุดขายด้วย สวัสดีทุกคนนะครับ EP นี้เราจะมาคุยเรื่องความยั่งยืนในวงการร้านอาหารกัน ฟังอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบแทบจะปัดหนีแล้วแต่จริงๆอยากให้อยู่ด้วยกันนิดนึง แล้วผมเชื่อว่าวันนี้อาจจะเปิดไอเดียใครบางอย่าง วันนี้ผมอยู่กับพี่แสน
ใช่
พี่แสนก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับผมนี่แหละ มาร่วมกันทำงาน ผมกับพี่แสนเรารู้จักกันผ่านหลักสูตรหนึ่งที่ชื่อว่าพอแล้วดี พอแล้วดีเป็นหลักสูตรที่สอนให้คนทำธุรกิจ
อย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืน แล้วเราก็เปลี่ยนชีวิตเราทั้งสองคนเลย
ถูกต้อง
เราเติบโตมาได้เพราะเราเชื่อเรื่องเหล่านี้ แล้ววันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้กัน แต่ในมุมของธุรกิจร้านอาหาร ซึ่งผมเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครมาพูดเรื่องเหล่านี้อย่างจริงจังกัน ก็อยากให้ติดตามคลิปนี้หน่อย มันคงไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเปิดฟังเรื่อยๆ แล้วทำอะไรไปด้วยก็ได้เนาะให้เข้าหูนิดนึงอะ
เฮ้ยแต่ผมอะไม่อยากจะเฉลยตอนจบแต่ผมว่าโคตร inspire คุณจะได้ไอเดียมากมายจากคลิปนี้เลยครับ
ได้ครับ
เชื่อว่าจริงๆแล้วคนมักมองว่าเวลาพูดถึงความยั่งยืนการรักโลกสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นรายจ่ายเนาะรายจ่ายของความเป็นคนดี
ผมว่าคนมักจะคิดว่าธุรกิจตัวเองยังอยู่ไม่รอดจะไปแคร์คนอื่นทำไม เราต้องแคร์ตัวเราเองก่อน ซึ่งผิดไหมไม่ผิด
ไม่ผิดนะ
แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าทุกครั้งที่เราดีต่อคนอื่น แล้วเราเติบโต แล้วกลายเป็นจุดขายที่เขาจะต้องมาใช้บริการหรือมาทานร้านอาหารของเราไปด้วยไอเนี่ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรเติบโตไปพร้อมกัน
ผมว่าการทำเรื่องเกี่ยวกับ sustain แล้วกันเนี่ยหรือความยั่งยืนพวกนี้นะผมว่ามันอาจจะไม่เห็นผลณวันนี้แต่มันมีเขาเรียกว่าเป็น long term investment แล้วกันที่ผมเชื่อว่าเกิด impact ระยะยาวแน่นอนยิ่งยุคนี้นะที่เรามาคุยเรื่อง sustain เหล่านี้ผมรู้สึกว่าเมืองไทยก็มีเยอะนะแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนก็มีการรณรงค์ป่ะจากทททป่ะ
ใช่ททท.พยายามจะพูดเรื่องนี้มากขึ้น พูดถึงเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ททท.อยากสนับสนุนเลย แล้วก็โปรโมทหนักๆ
อืม
คือการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Sustainable Tourism คือเที่ยวอย่างมีสติ เที่ยวอย่างคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เที่ยวในธุรกิจที่ส่งประโยชน์ต่อคนอื่น ไม่ใช่เที่ยวเมาหัวลาน้ำแบบแต่ก่อนอีกต่อไป
อ่ะคราวนี้พอมาเป็นเกี่ยวกับอาหารนะทททเขาช่วยยังไงอะครับ
ก็จริงๆ อย่างเราก็มีการทำงานร่วมกับททท.ในโครงการชื่อกินทั่วกรุงอะ
อ่าฮะ ครับผม
ที่เราจัดในงานตั้งตัวที่ Impact ล่าสุด โดยที่ตอนนั้นน่ะผู้บริหารททท.ก็มาคุยกันว่าเฮ้ยเขาอยากจะโปรโมทความหลากหลายของอาหารในกรุงเทพ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าบางร้านน่ะทำดีแต่คนกลับไม่ค่อยรู้จัก
อ่าฮะ
เราก็เลยมาคุยกันว่าเออดีเนาะเราก็พยายามเลือกร้านอาหารหลากหลาย แต่ว่าคีย์หรือว่าเกณฑ์หนึ่งที่เราเลือกร้านอาหารมาออกบูธเนี่ยคือร้านอาหารนั้นต้องดีต่อคนอื่นด้วย ก็คือเป็นร้านอาหารที่ยั่งยืนแหละยักษ์กระโจน
อืม
ถูกไหมของอาจารย์ยักษ์แล้วก็พี่โจนจันไดเรามี
อ่า
Early BKK ที่สร้างร้านโดยใช้วัตถุดิบรีไซเคิล
อ๋อ
เรามีร้านแบบบ้านไร่สตูดิโอมาจากบ้านไร่ไออรุณที่ระนอง
อ่าฮะ
มาเปิดร้านที่กรุงเทพเอาวัตถุดิบจากชุมชนมาใช้ เรามีมอลลี่อัลลี่เป็นไอติม
อ่า
plant-based ที่ประกวดชนะรางวัลระดับโลกเรามีแบบคาเฟ่ชาแดงซีวาเทล
อ่าฮะ
ที่ก็ทำร้านอาหารเล็กๆ ให้เป็นร้านอาหารยั่งยืนจนกลายเป็นว่าจากธุรกิจร้านอาหารในโรงแรมที่เขาแบบไม่ค่อยได้กำไรอ่ะเขากลับมาได้กำไร แล้วกลายเป็นจุดขาย
กลายเป็นจุดขายและกลายเป็นรางวัลระดับโลกได้รางวัลระดับโลกไปเลย
และนักท่องเที่ยวที่แคร์เรื่องความยั่งยืนแคร์เรื่องสิ่งแวดล้อมก็มาพักที่โรงแรมเขา
อ่าฮะ
เราก็พยายามเลือกร้านเหล่านี้เข้ามาเพื่อให้คนได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยมิติของร้านอาหารมันมีมากกว่าแค่ความคุ้มค่าและก็ความอร่อยอย่างเดียว
ความอร่อย อ๋อเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วไอ้อย่างเกณฑ์ร้านอาหารที่ดีต่อสังคมหรือดีต่อโลกวันเนี้ยในเมืองนอกมันมีเกณฑ์อะไรพวกนี้ป่ะ
จริงๆ ในวันนี้เมืองไทยผมก็พยายามจะหาเกณฑ์ว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไร บางคนจะตีความยั่งยืนในมุมการใช้วัตถุดิบออร์แกนิก บางคนพูดถึงความยั่งยืนว่าไม่ต้องเป็นต้องออร์แกนิกก็ได้นะ แต่ใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนให้ชาวบ้าน
อ่ะก็ไม่ผิด
บางคนพูดความยั่งยืนด้วยที่เราให้คุณค่ากับคนต้นน้ำและเอาวัตถุดิบดีๆ ส่งต่อให้คนปลายน้ำคือลูกค้า
อ่าฮะ
บางคนบอกว่าความยั่งยืนคือ inclusive คือการดูแลทุกคนมันก็เลยมีมิติเยอะ
มันก็ไม่ มันเออมันก็ไม่ผิดสักคนนะ
ใช่
แล้วมันไม่มีเกณฑ์มาตรฐานเหรอ
ทีนี้ก็เลยลองไปหาแล้วผมก็ไปเจอองค์กรหนึ่งที่เรียกว่า Sustainable Restaurant Association
ดูแล้วเป็นชื่อสมาคม
สมาคมเหมือนร้านอาหารยั่งยืนของที่ประเทศอังกฤษเป็นหน่วยงานเอกชนเลยครับก็คือทำเพื่อแสวงหากำไรเลย
ครับผม
แต่เขาพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ออกไป แล้วเขาก็พยายาม set standard ให้ร้านอาหารที่อยากได้รางวัลเนี่ย
อื ม
apply เข้าไปเพื่อกรอกข้อมูลส่งข้อมูลไป
อืม
เพื่อจะออกมาว่า certify ว่าคุณน่ะเป็นร้านที่ยั่งยืนพอหรือเปล่า แล้วเขาไม่ได้ทำเฉพาะประเทศอังกฤษ เขาก็ไป partner กับองค์กรต่างๆ ในหลาย ๆ ประเทศญี่ปุ่นบ้างไต้หวันบ้างดูไบสิงคโปร์เพื่อทำให้เรื่องเนี่ยมันกระจายออกไปทั่วโลกมากยิ่งขึ้น
อืม แต่ก่อนเรามาใช้ความรู้สึกนะตอนนั้นมันมีเกณฑ์ที่วัดจับต้องได้
ใช่ แล้วเขาก็เลยมีframework ที่ผมมองว่า เฮ้ย น่าสนใจ
อ่าฮะ
เขาพูดอยู่ 3 เรื่องครับ พูดถึงเรื่อง Sourcing Society และ Environment แต่ว่ามีหัวข้อย่อยทั้งหมดอยู่ประมาณสัก
อืม
10 ข้อ
ได้ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าไอ้หัวข้อเหล่านี้มันมีรายละเอียดยังไง
ใช่ เรามาดูเรื่องแรกกัน
แต่ไอ้เรื่องแรกเนี่ยแปลกสุด
เขาแบ่งมาเป็น 4 หัวข้อครับ หัวข้อแรกเขาเรียก Celebrate Provenance เคารพแหล่งที่มาของมันอ่ะ
เคารพแหล่งที่มาของเขาของแผ่นดิน
คือเขาบอกว่าการเคารพแหล่งที่มา มันไม่ใช่เพราะการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างเดียว
อ่า
แต่เคารพต้นน้ำด้วยว่าใครเป็นคนปลูก ใครเป็นคนดูแลและมีการสื่อสารไปหาคนปลายทางด้วย
อ่าฮะ
เรามักจะมองแค่ว่าซัพพลายเออร์คือเป็นผู้ผลิตส่งของให้เราหน้าที่เราคือซื้อของที่ถูกที่สุด
ครับ
โดยเราไม่เคยให้ความเคารพเขา เราไม่เคยบ่งบอกแหล่งที่มาด้วยความเคารพเลย ผมเคยไปที่ญี่ปุ่นเมืองหนึ่งเขาเป็นตลาดสด แต่เขาจะมีshelf ที่วางผัก แล้วผักในแต่ละชนิดอ่ะเขามีรูปคุณลุงคุณป้าถือผักสิ่งนั้น แล้วก็เขียนว่ามาจากที่ไหน เรารู้สึกว่าเรารู้อะว่าผักเนี่ยเงินบาทเนี่ยที่เราซื้อไปเงินมันไปถึงใคร
เฮ้ยแม่งดีว่ะผมรู้สึก feel good นะอ่ะถ้าเป็นอาจจะพูดตรงๆนะแต่นะผู้บริโภคพอรู้เรื่องนี้นะเรายอมจ่ายให้กับร้านอาหารมากขึ้นนะเพราะรู้สึกว่าเราจ่ายอ่ะมันมีคนที่ได้รับมากกว่าแค่ร้าน
ถูกไหม อันนี้เขาบอกว่าเขาพยายามกระตุ้นให้
อ่า
ร้านอาหารเลือกซัพพลายเออร์ที่สามารถตรวจแหล่งที่มาได้
อ่ะคราวนี้มาหัวข้อ2
หัวข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า Support Farmer and Fisher
อันนี้ผมพอเข้าใจได้ก็คือว่าการสนับสนุนเกษตรกรหรือชาวประมงในการที่จะให้เขาว่าก็เหมือนคล้ายๆอันแรกก็คือว่าสนับสนุนเกษตรกรรมพื้นถิ่น
พี่ ใช่ ปกติอะเวลาเราไปจับปลาเราก็จะมีแหอวนลากนี่คือเรือขนาดใหญ่ออกไปเป็นเดือนๆถูกไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วเราก็จะส่งให้โรงงานการผลิต
อืม
หรือในแพปลาแพปลาก็จะหาปลามาแล้วก็ส่งให้ซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์ก็มาถึงเรา แต่จริงๆอ่ะปลามันไม่ได้มีแต่กระพงเก๋าเต่าเต้ยนะครับ มันมีปลานู่นปลานี่ตามพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆอยู่ซึ่งคนที่จับส่วนใหญ่เขาเรียกอะไรประมงพื้นบ้าน
เออ ประมงพื้นบ้าน
ประมงเรือเล็ก
ใช่
ซึ่งคนพวกนี้เขาไม่รู้เขาจะไปขายของที่ไหนปลาบางอย่างที่เขาจับมาพอไม่มีคนซื้อเขาก็ต้องทิ้งปลาเสียชีวิตไปแล้วเขากลับจะต้องทิ้งเพราะมันขายไม่ได้ขายเป็นของราคาถูก
อ่า อ่า อ่า
กลายเป็นว่า supply chain ก่อนมาถึงร้านอาหารนะมันเป็นเจ้าใหญ่หมดเลยประมงเป็นบริษัทใหญ่
ใช่
โรงงานผลิตเป็นบริษัทใหญ่ซัพพลายเออร์ที่ขายเป็นบริษัทใหญ่
เออ เพราะบริษัทใหญ่เขาจะมองสเกลเพราะฉะนั้นอะไรที่มันปลีกย่อยมันจะถูกตัดออกก่อนเพราะมันเกิดจากการลำบาก
ของมันราคาถูก เอาแล้วคนตัวเล็กๆล่ะ ประมงพื้นบ้านล่ะที่เขาอยู่ตรงนั้นล่ะเขาจะขายใคร เฮ้ยเกษตรกรท้องถิ่นที่เขาพยายามปลูกผักอะไรดีๆ สมมุติผมตั้งร้านอาหารอยู่ที่เขาใหญ่
อ่า
ผักผมเอามาจากกรุงเทพเอาแล้วชาวบ้านที่ปลูกผักที่เขาใหญ่ดีๆล่ะเขาจะไปขายใคร
อ่า ผมว่ามิตินี้ก็น่าสนใจของคำว่า sourcing ว่าเราให้ความสำคัญกับเกษตรกรหรือชาวประมงในพื้นที่มากขึ้นคนตัวเล็กๆแล้วกันผมเรียกว่าคนตัวเล็กๆใช่
มันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราเป็นธุรกิจที่อยู่ตรงนั้น แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับคนรอบข้างหรือ support คนรอบข้างเลย เรากลับมาหาประโยชน์บนที่ตั้งของเขาอะ
เออเหมือนอยู่บ้านจัดสรรแล้วไม่รู้จักเพื่อนข้างๆเนาะ
ใช่
เวลาขโมยขึ้นบ้านเขาก็ไม่ช่วยเรานะอันต่อมาคือเรื่องของ More Plant Better Meat อ่ะข้อนี้เขามองในมุมที่ว่าเขาสนับสนุนการที่จะกินอาหารที่ทำจากพืชมากขึ้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ vegetarian เนาะแต่อาจจะเป็น plant based เหตุผลของมุมเขาเขาบอกว่าเพราะว่าไอการทำปศุสัตว์ขนาดใหญ่เนี่ยมันก็คือโลกเราเสียภูเขาไปเยอะมากเพื่อทำเมล็ดธัญพืชเพื่อเป็นอาหารสัตว์เขาก็เลยมองว่าถ้าเราลดการบริโภคเนื้อสัตว์น้อยลงปศุสัตว์มันก็จะทำลายโลกน้อยลง
ใช่ อาจจะเป็นเรื่องสวัสดิการสัตว์ Animal Welfare ที่ฝรั่งเขาซีเรียสด้วย
ขณะเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ตึงขั้นว่าไม่ให้กินเนื้อแต่ให้เป็น Better Meat หมายความว่าถ้าคุณต้องเสิร์ฟเนื้อในร้านอาหารเนี่ยก็จงเสิร์ฟเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดและให้เคารพเนื้อสัตว์เหล่านี้
เคารพมัน ฉะนั้นนั่นหมายถึงก่อนที่เราจะปรุงอาหารอะไรก็ตาม เราต้องขอบคุณชีวิตที่สละเพื่อเรา แล้วเราต้องเรียนรู้การยกระดับวัตถุดิบนั้นให้เกิดประโยชน์และคุณค่าสูงที่สุด
ประหนึ่งอวตารล่าสัตว์แล้วกินแล้วไหว้ก่อนนะครับผมอารมณ์เดียวกันเลยครับ
อ่า
อันต่อมาที่เขาพูดถึงคือเรื่องของคำว่า
Source Seafood Sustainably
ซีฟู้ด อันนี้เราคล้ายๆกับอันเมื่อกี้คือเราบอกว่าอันเมื่อกี้เป็นเรื่องของว่าชาวประมงกลุ่มเล็กคนตัวเล็กใช่ไหมแต่โอเคอ่ะหลายๆครั้งเราต้องออกทะเลใหญ่มันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมประมงเนาะจะทำอย่างไรที่ให้อุตสาหกรรมประมงเนี่ยมันไม่ไปทำร้ายโลกมากกว่านี้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะมันก็คือจับเท่าที่กิน
อืม
กินเท่าที่จับอะไรเงี้ย
จับตามฤดูกาล
ถูกต้องข้อหนึ่ง
คือการที่เราจะใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลได้นั่นหมายถึงร้านอาหารก็ต้องมีความรู้ก่อนว่าทะเลในแต่ละโซนมีปลาอะไรในช่วงเวลาไหนไม่ฝืน
อ่าฮะ
วันนี้ปลานี้ไม่มีก็ต้องสื่อสารกับลูกค้า
อืม
ซึ่งสมัยก่อนอาจจะโดนลูกค้าด่าได้ว่ามันไม่มี แต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันอ่ะเขาเข้าใจเรื่องนี้กันมากขึ้น ก็ถ้าเกิดเราสรุปหัวข้อแรกเนี่ยเรื่องการ sourcing เนี่ยจริงๆ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ใช้วัตถุดิบอย่างมีสติและให้คุณค่ากับมันด้วยความเคารพอ่ะผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาพูดถึงการทำร้านอาหารด้วยความเคารพธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ซึ่งจะบอกว่าฟังถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะมองว่าบ้าแล้วโลกสวย จริงๆมันมีร้านเยอะมากในตลาดที่เขาพูดเรื่องตรงนี้แล้วกลายเป็นจุดขาย ผมชอบร้านหนึ่งที่ผมเคยไปกินครับ
อ่าฮะ
พี่แสนเคยได้ยินร้านที่ชื่อ Fishmonger ป่ะ
ไม่เคย
Fishmonger เป็นร้านที่เขาขาย Fish and Chip อะแต่ว่าเขาเน้นปลาไทย
อ่า
แล้วปลาทุกอย่างมาจากเกาะลันตา
อ่า อ่า
ก็คือจับโดยประมงเรือเล็กเนี่ยเขาก็จะเลือกปลาที่เหมาะ แล้วก็เอามาทำให้ลูกค้าได้กิน แต่ว่ารูปแบบก็จะเป็นแบบฝรั่งหน่อยเห็นป่ะเป็น Fish and Chip
อื ม
ผมว่าร้านนี้ก็กลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียง แล้วก็กลายเป็นมีจุดขายไปเลยเนี่ยครับ
คือพูดถึงตอนนี้นะเหมือนว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้มาตรฐานที่ทางประเทศอังกฤษเขากำหนดมาเนี่ยนะมันดูเหมือนว่ามันโลกสวยแต่จริงๆแล้วมันทำให้ร้านมีเสน่ห์นะ
หัวข้อต่อมาเรื่องสังคม Society ครับ
อ่าฮะ
ข้อย่อยอันแรกของหัวข้อ Society เนี่ยเขาบอกว่า Treat Staff Fairly คือดูแลพนักงานอย่างเป็นธรรม เวลาเราทำธุรกิจเรามักจะคิดถึง P profit ก่อนอย่างอื่นเจ้าของธุรกิจ
อ่า อ่า
โดยที่บางทีเราก็ดีใจแล้วก็ประกาศออกไปว่าเฮ้ยธุรกิจเราปีนี้ได้กำไร 20% 30% ธุรกิจเราได้100 ล้าน ไม่เคยมีร้านไหนหรือธุรกิจไหนบอกเลยว่าชีวิตพนักงานดีขึ้นยังไง จะมีประโยชน์อะไรที่ร้านอาหารได้กำไรถล่มทลาย แต่พนักงานยังติดหนี้นอกระบบอยู่ ยังกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ไม่มีใครเคยพูดเรื่องนี้เลย
อ่าเออเรื่องนี้เออใช่เขาก็พูดถึงว่าการให้สวัสดิการที่เหมาะสมกับทีมงาน
ใช่
การสร้าง career path ให้กับทีมงานด้วยซึ่งผมเห็นหลายร้านนะอย่างเช่นร้านโดสที่อุดรนะ
Dough Factory
ใช่เขาก็รับทุกคนมาแล้วเขาฝึกใหม่หมดเลย
เขาไม่ได้เรียกพนักงานว่าพนักงานเขาเรียกพนักงานว่า Dozer
อ่า
ให้พนักงานภูมิใจ แล้วเขาก็มีการ training ส่งไปประกวดต่างๆ แล้วก็ดูแลวิถีชีวิตพนักงานให้อยู่ดีกินดี
เออผมเคยไปกินร้านเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าพนักงานร้านเขาอะมัน service ด้วยใจอะผมก็ไม่รู้ทำไมนะแต่เขารู้สึกว่าเขายิ้ม enjoy มากอะ
อีกธุรกิจหนึ่งที่เพิ่งไปถ่ายคลิปมา The Yard Hostel ของพี่ส้ม
อ่าฮะ
The Yard Hostel ให้พนักงานทำงานแค่อาทิตย์ละ 4 วัน ที่เหลือให้หยุดไปใช้ชีวิต แล้วรวมวันหยุดออกไปเที่ยวเป็นเดือนได้เลยครับ แล้วก็กินนอนที่นู่นเลย ก็กลายเป็นว่าเงินเดือนกลายเป็นเงินเก็บ
เออแล้วก็วันที่เขาประกาศรับ staff เพิ่มอะ
คนแชร์หลายร้อย
มีคนสมัครเป็นพันอะ อันนี้คือความว่าถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะคุณจะได้อย่างนั้นนะเป็นปรากฏการณ์อะผมจำได้เคยเล่าให้ฟัง
อัต ราการลาออกพนักงานของเขาคือต่ำมาก คือไม่ไล่ก็ไม่ออกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอย่าสนใจแต่ profit เราต้องสนใจ
ผมคิดว่า
benefit ของ stakeholder โดยรอบด้วย
ผมมักได้ยินในนะผมเป็นคนกินข้าวเนาะผมก็จะบอกทุกร้านนะบอกว่าพนักงานเราต้องดูแล ผู้บริโภคและลูกค้าเราด้วยใจ
เราเคยรักพนักงานหรือเปล่า
ถ้าพนักงานคนนั้นเขาไม่ดีข้างในอ่ะยังไงมันก็ไม่ออกมามันก็เป็นหุ่นยนต์อ่ะ
ข้อต่อมา Feed People Well
Feed People Well ผมชอบข้อนี้มากอ่านเสร็จแล้วก็ไม่เข้าใจนะแต่พออ่านรายละเอียดวิธีคิดเขานะเฮ้ยผมชอบว่ะคือมันอย่างนี้ปกติเราบอกว่าไอ้คำนี้ถ้าดูง่ายๆก็คือว่าก็เสิร์ฟอาหารที่ดีสุดให้กับเขาลูกค้าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะมิติเขาคือคุณเนี่ยเป็นผู้นำสารอาหารไปสู่ปากท้องของเขาอะคุณต้องรับผิดชอบโภชนาการเขาด้วยนะ
คุณจะยื่นยาให้กับลูกค้าหรือยื่นยาพิษให้กับลูกค้ามันอยู่ที่เรา
ถูกต้องความหมายของเขามันลึกซึ้งมากคือก็บอกว่าคุณเสิร์ฟทั้งอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยคุณต้องให้เขาอย่างมีสติเพราะว่ามันมีภาวะโรคอ้วนไงซึ่งนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บมากมายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรแค่เสิร์ฟให้ความอร่อยให้เขาแต่เราควรรับผิดชอบสารอาหารที่ไปกับอาหารของเราด้วย
มันคือจิตสำนึกไม่ใช่เอะอะเขาบอกคนไทยชอบกินหวานก็เลยใส่น้ำตาลยับยับใส่ไซรัปยับยับลงไปเลย
เมืองไทยก็เริ่มมีว่า
หวานตัดขา
หวานเท่าไหร่คะอันนี้ถูกต้องอันนี้คือตัวอย่างง่ายของคำว่าเรารับผิดชอบต่อลูกค้าเรามากขึ้น
คือไม่ได้บอกนะว่าแบบเดี๋ยวลูกค้าสามารถสั่งหวาน 50% ได้แต่ถ้า 50% มันยังหวานเกินค่าที่ควรจะต้องกินเราต้องบอกลูกค้าว่าหวานแค่ไหนกำลังดีกับร่างกายเขา
ใช
มันอาจจะอร่อยน้อยลงแต่ถ้ากินไปเรื่อยๆเขาจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อันนี้คือร้านอาหารต้องเปลี่ยนไม่ใช่ทำหน้าที่ตามใจลูกค้าอย่างเดียว
่ หรือมันมีบางร้านในเมืองไทยผมเคยเห็นนะพอเราสั่งอาหารเสร็จปุ๊บอะเขาจะถามว่าคุณลูกค้าแพ้กลูเตนไหมคะแพ้ถั่วไอ้นี่คืออยู่ในนิยามนี้นะคือเราไม่แค่ปล่อยเขากินไงแต่เราถามว่าคุณมีลูกเล็กมั้ยอย่างเงี้ยคือคำว่าการที่จะช่วยลูกค้านิดหน่อยในการรับผิดชอบโภชนาการของเขาอะอันนี้เป็นต้น
ต่อให้เราไม่ใช่ร้านอาหารสุขภาพแต่เราก็ควรจะส่งอาหารที่ดีต่อสุขภาพให้เขา
ถูกต้อง
ข้อสุดท้ายในหมวดสังคมเนี่ยก็คือ support the community ครับ
เราได้ให้ประโยชน์กับชุมชนรอบข้างสังคมเราหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นอย่าเรียกว่าซัพพลายเออร์แล้วกันเนาะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเราไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เอาวัตถุดิบมาให้เราไม่ว่าเป็นชาวประมงเกษตรกรหรืออะไรก็ตามคุณไม่ใช่แค่ใช้พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทำมาหากินแต่คุณจะต้อง contribute บางอย่างกลับไปให้ชุมชนด้วยไม่ว่าอย่างเช่นจะฝึกวิชาชีพให้งานการเขาฝึกฝนเขา
ไอเนี่ยผมชอบธุรกิจอะไรรู้ป่ะ
อะไร
บ้านไร่ไออรุณที่ระนองโฮมสเตย์เล็กๆแต่เริ่มต้นเก็บเงินจากการขายผักในตลาดแล้วค่อยมาสร้างบ้านทีละหลังโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นเป็นพวกไม้ไผ่อะไรทั้งหลายที่ปลูกทดแทนได้
อืม อืม
แล้วก็ใช้ดีไซน์จนเติบโตขึ้นมาแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์จากจีนจากกรุงเทพเลยเขาเอาชาวบ้านมาสอนทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ไผ่
โอ้โห
และวัสดุทุกอย่างที่แต่งในโรงแรมของเขาก็คือทำจากวัสดุท้องถิ่นแล้วผมก็ถามว่าเอามันก็ต้องเสียตลอดสิเขาบอกเสียเนี่ยแหละชาวบ้านจะได้มีอาชีพ
เศรษฐกิจหมุนเวียน
ชาวบ้านก็จะมีอาชีพทุกวันในการซ่อมในการเติมนู่นเติมนี่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็สอนอาชีพชาวบ้านให้ชาวบ้านมาขายของในโรงแรมแล้วก็ให้ชาวบ้านมาช่วยงานต่างๆซึ่งให้ค่าแรงที่แฟร์และเป็นธรรมชาวบ้านก็มีรายได้มากขึ้น
ผมไม่เคยรู้ลึก
แล้วเขาเอาเรื่องเนี้ยมาทำเป็นบอร์ดนำเสนอเลยว่าบ้านไร่ทำอะไรบ้างพี่รู้ไหมว่าห้องพักคืนที่แพงที่สุดของเขาอ่ะเกือบหมื่นอยู่ระนอง
ผมเคยเห็นความสวยงาม
ค่าเฉลี่ยคือ room rate คือหลายพันแล้วเป็นเพจที่ engagement ในธุรกิจโรงแรมเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทย ประกาศรับสมัครทีคนสมัครเป็นพันเหมือนกัน เนี่ยนี่คือประโยชน์
ทั้งที่เขาทำทุกอย่างเพื่อชุมชน
ใช่รวยด้วยได้เงินเยอะเลยดีต่อคนและดีต่อเงินในกระเป๋าด้วย
ท่านผู้ชมครับถึงแค่ข้อนี้นะครับท่านก็จะเห็นว่าเราไม่ได้โลกสวยนะครับนี่ก็ธุรกิจใช้ได้เลยนะฮะ
ใช่
คราวนี้เรามาดูยังมีอีกหมวดสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายคือ environment
สุดท้ายคือ สิ่งแวดล้อมครับหัวข้อย่อยอันแรกคือ reduce your footprint
การที่เราทำกิจการร้านอาหารเนี่ยร้านอาหารเป็นร้านที่มีหลายเรื่องนะวัตถุดิบส่งมาค่าขนส่งเท่าไหร่หยิบทิ้งคัดทิ้งเท่าไหร่พวกนี้มันมีต้น
สร้างร้านก็ต้องระเบิดภูเขานะทำปูนอิฐหินปูนทราย
เฮ้ยนี่ไม่เขียนหมดคือทุกอย่างที่คุณสร้างร้านขึ้นมาตั้งแต่ก่อสร้างอ่ะยันประกอบการเนี่ยคุณน่ะมันจะเกิดเขาเรียกว่า carbon footprint แหละคือพวกมันต้องใช้พลังงานเนาะมันต้องใช้วัสดุทรัพยากรเหล่านี้คุณรับผิดชอบต่อโลกมากน้อยแค่ไหนในการใช้มันอย่างดีที่สุดเรามาหัวข้อต่อไป
Waste no food
อันนี้ที่เขาบอกแหละที่เขาบอกว่าคือในร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องการเสิร์ฟสิ่งนี้ให้ลูกค้าใช่ป่ะหลายๆครั้งเนี่ยเราคัดทิ้งคัดส่วนที่รู้สึกว่าลูกค้าจะดูแล้วไม่สวยงามออกมันก็ทิ้งเป็น food waste อันที่หนึ่ง
ซึ่งถ้าความเป็นจริงคุณประโยชน์มันเหมือนเดิมเลยแต่เรามักจะเลือกหน้าตาโดยละเลยคุณประโยชน์ที่มันยังคงเหลืออยู่และทิ้งลงขยะไป
ถูกต้อง ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าทางร้านมี skill ในการที่จะแปรรูปเป็นเมนูบางอย่างที่พิเศษขึ้นก็โอเค
ผมเคยเห็นแคมเปญหนึ่งของร้านเกฮาวคาเฟ่ที่เขาบอกว่าจริงๆอ่ะของวัตถุดิบที่นั่นหน้าตาไม่ดีแต่ถ้ามันยังดีอยู่ทำไมเราไม่มาให้คุณค่ามันเขาทำแคมเปญที่ชื่อว่า perfectly imperfect เมนูพิเศษจากเกฮาวแล้วก็เอาเมนูเหล่านี้มารังสรรค์หน้าตาใหม่แล้วเล่าเลยว่ามันหน้าตาไม่ดีนะแต่คุณประโยชน์มันยังดีอยู่
เออ
เนี่ยลดปัญหา food waste
เออครีเอทีฟนะ
ใช่
เออฟังอย่างนี้ปุ๊บเราก็อยากกินนะเราก็ให้ราคามันนะเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นอาหารตกเกรดนะ
ใช่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาผักจากโครงการหลวงที่รูปลักษณ์ไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณภาพและรสชาติยังดีมารังสรรค์ไม่ใช่แค่อร่อยแต่ลดขยะลดโลกร้อนแล้วก็ส่งเสริมเกษตรกรด้วย
เสร็จแล้วมันก็จะมีข้อท้ายแล้วก็คือเรื่องของว่า reduce reuse แล้วก็ recycle ซึ่งผมว่าอันเนี้ยผมว่าร้านอาหารส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจแล้วก็พยายามทำอยู่แหละที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้เยอะที่สุด
ลด single use plastic
เป็นต้น
ไม่เสิร์ฟหลอดก็รณรงค์ให้กินจากแก้วเลย
อ่าฮะ ใช่เป็นต้น
อะไรพวกนี้ถ้าเกิดจะต้องกินกาแฟอยู่ในร้านแทนที่จะเสิร์ฟแก้วพลาสติก
อืม
ก็เสิร์ฟเป็นแก้วปกติที่กลับไปล้างทำความสะอาดใหม่ได้หรือเปล่า
ใช่ผมว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ร้านอาหารในเมืองไทยก็ทำกันเยอะแหละแต่ไอ้บนๆเนี่ยผมว่าหลายข้อมิติลึกกว่าที่ผมเคยได้ยินในเมืองไทย
ซึ่งต้องบอกว่าหลายๆร้านที่เราเห็นกันในตลาดอ่ะเขาก็เริ่มทำแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วกลายเป็นจุดขาย
อืม อืม
อีกร้านหนึ่งที่ผมเพิ่งไปถ่ายคลิปมา Early BKK
อืม
เป็นร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านสัมมากรแต่เขาอยากสร้าง awareness ให้คนในตลาดได้เห็นว่าเฮ้ยมาช่วยกันลดขยะเถอะ
อืม
ใช้วัตถุดิบที่ดีเถอะเขาเอาขวดแก้วอ่ะมาทำเป็นผนังอาคาร
อืม
เขาเอาวัสดุจากกล่องนมที่เหลือมาอัดเป็นแผ่นไม้เขาต้องการทำเป็นโชว์รูมให้เห็นว่าเราสามารถเอาขยะที่เหลือพวกนี้มารีไซเคิลมาใช้ใหม่ได้
อืม อื
เพื่อทำเป็นโชว์รูมให้เห็น จริงๆ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นทั้งหมดแหละที่วันนี้เราอยากจะมาเล่าให้คนดูทางบ้านหรือเพื่อนๆที่ทำร้านอาหารได้ฟังกันว่า ปีหน้าผมว่ามันเป็นปีที่ยากในระดับหนึ่ง ร้านทุกร้านพยายามจะแย่งลูกค้า ร้านทุกร้านจะเจอภาวะต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนค่าแรงที่สูงมากขึ้น การที่เราจะไปกดคอร์สเรากดได้ระดับหนึ่งแหละ แต่มันก็คงทำได้ไม่ทั้งหมด ผมว่าสิ่งเดียวที่เราทำได้คือการเพิ่ม value คือการเพิ่มคุณค่า เพราะเมื่อไหร่คุณค่าเพิ่มขึ้นมามูลค่ามันจะตามมา ซึ่งความยั่งยืนผมว่าวันหนึ่งอะนอกจากการที่เรามีจุดยืนเรื่องพวกนี้มันจะกลายเป็นจุดขายด้วย
เออใช่เพราะว่าที่เราคุยกันต้นชั่วโมงนะบอกว่าไอ้ที่เราจะมาดูแลโลกทำไมเนี่ยเราดูแลตัวเองไม่รอดเลยจริงๆแล้วว่าเหมือนอย่างที่ต่อบอกตอนจบนะต่อเคยพูดหลายรอบเนาะร้านอาหารยุคใหม่อ่ะมันต้องมีเอกลักษณ์มากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งเครื่องมือที่ผมเชื่อว่าช่วยได้มากเลยอ่ะ
ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณททท.ครับที่พยายามจะเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ออกมาเพราะว่าถ้าไม่ใช่หน่วยงานภาครัฐที่เล่าเรื่องแบบนี้มันก็คงไม่ได้มีกำลังมากพอหรือกระจายออกไปในวงกว้างมากขึ้นแต่สุดท้ายต่อให้ภาครัฐต่อให้ททท.จะพยายามแค่ไหนถ้าคนในธุรกิจอย่างคนกลางน้ำอย่างร้านอาหารไม่เปิดใจมันก็คงไม่มีประโยชน์
ผมก็ขอรณรงค์ให้ทุกคนททท.นะครับคือทำทันทีก็ผมเชื่อว่าเราบอกมาแล้วว่ามีดีๆก็ททท.นะครับคือทำทันที
ใช่ก็หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการกระตุ้นมามองเรื่องอะไรแบบนี้มากขึ้นเพื่อให้เราได้วางทิศทางร้านของเราใหม่ในปีหน้าแล้วก็ในปีหน้าเองต่อเพนกวินก็คงจะพูดเรื่องความยั่งยืนมากขึ้นเพราะว่าเรากำลังจะมีงานเรื่องความยั่งยืนด้วยครับ
ชื่องานว่า Sustain Restaurant
ใช่จะเป็นงานครั้งแรกในประเทศไทยที่จะพูดถึงเรื่องความยั่งยืนในธุรกิจร้านอาหารโดยเฉพาะแล้วเราจะมาร่วมสร้างมาตรฐานความยั่งยืนของร้านอาหารในประเทศไทยกันก็อย่าลืมฝากติดตามกันปีหน้าแน่นอนน่าจะประมาณกลางปี
โอเคครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามกันยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน
ครับ สวัสดีครับ